สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ UncleNugget นะครับ สำหรับคลิปนี้ UncleNugget จะมาสอนวิธีการทำข้าวมันไก่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าส่วนผสมที่เราจำเป็นต้องใช้มีอะไรบ้าง เริ่มต้นก็จะเป็นข้าวหอมมะลิอย่างดี ขิงแก่หอมแดง ซีอิ๊วขาว ผงคนอไก่ กระเทียมไทย น้ำมันไก่เจียว แล้วก็เกลือสมุทร ลูกกระวาน เม็ดพริกไทยขาว แล้วก็น้ำซุปต้มไก่นะครับ จากนั้นก็จะเป็นตัวน่องไก่ติดสะโพก แล้วก็ใบเตยนะครับโดยปกติแล้วข้าวมันไก่ที่ขายอยู่ตามร้านนะครับ ก็จะใช้เป็นไก่ตัว แต่วันนี้เราจะใช้น่องไก่ติดสะโพกแทนไก่ตัวนะครับ แต่ว่าวิธีการทำก็จะคล้ายๆกันนะครับ กับการใช้ไก่ตัวนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเอาน่องไก่เนี่ยมาตัดตรงข้อสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ความร้อนจะได้สุกเข้าไปทั่วถึงนะครับหลังจากที่เราตัดแต่งไก่แล้วนะครับ เราก็จะหมักเขาด้วยเกลือนะครับ เกลือสมุทรประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ตามด้วยผงคนอเท่ากันนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชา ก็จะคลุกเคล้าเขาให้ทั่วนะครับ เพื่อให้รสชาติของเกลือกับคนอเนี่ยซึมเข้าไปในไก่นะครับ หลังจากที่เราคลุกเคล้าเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ จะหมักเขาทิ้งไว้นะครับ สัก สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เป็นอย่างต่ำ ต่อไป นะครับ ก็จะเป็นการทำน้ำซุปนะครับ เอาหอมแดงมาหั่น นะครับ ครึ่งลูก ครึ่งลูก หั่นไว้เลยนะครับ เพื่อจะได้รสชาติความหวานของหอมแดงออกมาให้น้ำซุปเรากลมกล่อม มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใบเตย มัดให้เป็นจุกเป็นปมไว้นะครับ เวลาที่เราต้มเนี่ย เขาจะได้ไม่ไม่คลายตัวออก ลำดับต่อไปก็จะเป็นขิงนะครับ ขิงแก่นะครับ เอามาสไลด์บางๆนะครับ ใส่เพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็วัตถุดิบต่อไปนะครับ ก็จะเป็นกระเทียมไทย นะครับ กระเทียมไทยกลีบเล็ก อันนี้จะหอมมากนะครับ ก็มาบุสักเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องถึงกับว่าตำให้แตก บุแค่พอ หอมๆก็พอ อัตราส่วนนี้เราจะมีไว้ให้ใน ในคลิปนะครับ ดูตามอัตราส่วนนั้นได้เลย หลังจากได้วัตถุดิบทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปต้มในน้ำร้อนในน้ำเดือดนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำที่เราต้มเดือดไปแล้วนะครับ แล้วก็เอาวัตถุดิบทั้งหมดที่เราใส่ลงไป ที่เราทำไว้เมื่อกี้ใส่ลงไปนะครับ ต่อจากนั้นก็ตามด้วยพริกไทยขาวนะครับ แล้วก็ลูกกระวาน แล้วก็ตามด้วยเกลือสมุทรนิดนึงนะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้นะครับ เพิ่มรสชาติความอร่อยนะครับ คนอไก่ จากนั้นเราก็เร่งไฟนะครับให้เดือด ให้น้ำเดือดจัดนะครับแล้วก็ แต่งสีนิดนึงนะครับด้วยซีอิ๊วขาวนะครับประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ นี่เร่งไฟจนเดือดเลยนะครับ ทีนี้พอน้ำของเราเดือดนะครับเราก็จะเอาตัวไก่นะครับไปวนน้ำนะครับ ทำไมถึงต้องวนนะครับวนให้หนังมันตึง นะครับ วนให้หนังมันตึง เพื่อที่ว่าเวลาที่เราต้มไก่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นไก่ตัวก็ดีนะครับ หนังของเขาจะไม่หลุดออกจากตัวของไก่นะครับ มันก็จะช่วยทำให้หนังไก่เนี่ย cover ตัวไก่ไว้นะครับ ทำให้ไก่ชุ่มฉ่ำมากขึ้นนะครับ และอย่างที่บอกนะครับวิธีการทำก็เหมือนกันนะครับสำหรับสะโพกน่องติดสะโพกกับตัวไก่จะทำคล้ายๆกันนะครับตัวไก่ก็จะเอาไก่ไปวน น้ำนะครับ วนในน้ำเดือด สังเกตดูที่หนังนะครับหนังเขาจะเริ่มตึง นะครับและหนังเขาจะไม่ ไม่ถลอกออก ดูดีๆนะครับเห็นไหม หลังจากนั้นก็ค่อยๆหย่อนลงไปนะครับหย่อนไก่ลงไป หลังจากนั้นเราก็จะค่อยๆผ่อนไฟให้เบาที่สุดนะครับ เพื่อที่ว่าไก่ของเราก็จะได้ไม่ ไม่หนังถลอกมากจนเกินไปนะครับแล้วเราก็จะต้มเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับด้วยไฟเบาอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ไก่ของเราก็ได้ที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาไก่ของเราเนี่ยมาน็อกในน้ำเย็นจัดๆเลยนะครับ วิธียกก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะครับถ้าเกิดยกไม่ดีเนี่ยหนังไก่มันก็จะขาดได้นะครับ สังเกตดูนะครับ หนังจะตึงพอดีนะครับหนังจะไม่หย่อนจนเกินไป จะไม่ถลอกจนเกินไปนะครับ เวลาที่ลูกค้าทานบางคนเนี่ยก็จะชอบทานหนังที่มัน กรุบกรุบกรอบๆนะครับ เราก็จะทิ้งให้เขาอยู่ในน้ำเย็นจัดนะครับ หลังจากที่เราแช่เขานะครับไว้ในน้ำเย็นจัดเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ย นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าหนังไก่ของเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ที่เราไปแช่ไว้ในน้ำเย็นจัดๆเนี่ยเพื่อที่จะให้ไก่ของเรามันไม่สุกจนเกินไปแล้วก็จะทำให้เนื้อเนี่ยนุ่ม มากขึ้น หลังจากนั้นเราจะเอาไก่มาพักให้นะครับให้สะเด็ดน้ำสักนิดหนึ่งแล้วก็ นำน้ำมันงาหรือน้ำมันไก่นะครับมาทานะครับเพื่อให้ หนังไก่ของเรามันมีความชุ่มฉ่ำนะครับ ไม่แห้งนะครับ จะได้คอยอบอุ้มความชุ่มฉ่ำของเนื้อไก่ไว้ นะครับ ก็ตัวนี้เราสามารถจะทาได้ทั้งตัวเลย ครับทาให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับสำหรับไก่ต้มนะครับที่เราไว้ทำข้าวมันไก่นะครับ ส่วนน้ำซุปที่เหลือเนี่ยนะครับเราก็เก็บไว้ ให้ลูกค้าได้แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้ทำข้าวมันได้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปต่อไปนี้ก็จะเป็นวิธีการทำข้าวมัน นะครับ เริ่มต้นก็เอาใบเตยนะครับมามัด ให้เป็นปม นะครับ เพื่อเอาไว้สำหรับต้มใส่ในข้าว หลังจากนั้นก็เอาขิงแก่ที่เรามีนะครับสไลด์เป็นแผ่นบางๆ หลังจากที่ได้ขิงนะครับแล้วก็เอากระเทียมนะครับกระเทียมไทย นะครับเอามาบุนิดหน่อยนะครับไม่ต้อง ไม่ต้องถึงกระสับนะครับแค่บุบุลงไปนะครับ ให้กลิ่นน้ำมันหอมเลยเขาออกมา เมื่อได้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาวัตถุดิบทั้งหมดลงไปผัดกับข้าวนะครับ ตามไปดูกันครับ วัตถุดิบต่อไปที่เราจะใช้นะครับก็จะเป็นข้าวหอมมะลิ นะครับอันนี้เราจะใช้เกรดอย่างดีเลยนะครับเพื่อที่เวลาที่เราหุงเนี่ยข้าวก็จะเรียงสวยเป็นเม็ด นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเอาทั้งหมดเนี่ย ไปผัด นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ เดี๋ยวเราเอาส่วนผสมที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ ลงไปผัดเริ่มแรกนะครับ ก็ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมัน ไก่นะครับ ที่เราเจียวไว้ เมื่อคลิปก่อนนู้น นะครับ แล้วก็เปิดไฟให้ร้อน เสร็จแล้วก็เอาส่วนผสมนะครับ กระเทียมขิง ลงไปผัดให้หอมนะครับ ก็ผัด ไฟเบาไปเรื่อยๆนะครับ จน ขิงกับกระเทียมนะครับ มีกลิ่นหอมดีแล้ว นะครับ ไม่จำเป็นต้องเร่งเร่งไฟแรงมากนะครับ ใช้ไฟเบาถึงปานกลางนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ขิงกับกระเทียมที่เราผัดไว้ก็เริ่มส่งกลิ่นหอมออกมาแล้วนะครับ จากนั้นก็เอาข้าวสวยนะครับ ที่เราซาวน้ำแล้วนะครับ ลงไปผัดนะครับ หรือจริงๆลงไปคลุกนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากที่เราใส่ข้าวลงไปแล้วนะครับ เราก็ เบาไฟนะครับ แล้วก็คนข้าวเบาๆนะครับ อย่าคนแรงจนเกินไปนะครับ ไม่งั้นเม็ดข้าวของเราก็อาจจะหักได้ นะครับ ค่อยๆเบาไฟแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ คนเบาๆ หลังจากนั้นก็ปรุงด้วยคนอร์นะครับ สักประมาณสองช้อนชา แล้วก็เพิ่มสีนะครับด้วย ซีอิ๊วขาวนะครับ ประมาณ สองช้อนชาเหมือนกัน เสร็จแล้วก็คนคลุกเคล้า ข้าวให้เข้ากัน นะครับ ขั้นตอนนี้ยังใช้ไฟเบาอยู่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเร่งไฟแรง นะครับไม่ต้องผัดให้ข้าวเม็ดบานหรือว่าเป็นสีขาวนะครับแค่คลุกให้เข้ากันก็พอแล้ว แค่นี้ครับก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ปิดไฟได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาข้าวไปใส่ในหม้อข้าว นะครับ หลังจากนั้นนะครับเอาข้าวใส่ไปในหม้อแล้วนะครับแล้วก็ใส่ใบเตยลงไป แล้วก็เติมน้ำซุปไก่ นะครับที่เราตวงไว้แล้ว ใส่ลงไป นะครับ อันนี้ก็จะมีบอกอยู่ในสูตรอยู่แล้วนะครับ ว่าข้าวเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่ จากนั้นก็เอาไปหุงตามปกติเลย เดี๋ยวไปดูกันครับว่าพอหุงเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ครับทีนี้ก็คือหน้าตา ของข้าวที่หุงสุกได้ที่แล้ว หลังจากข้าวนี้เราหุงได้สุกได้ที่แล้วนะครับก็ จะมีพวกเศษขิงเศษใบเตยนะครับก็ ค่อยๆตักออกนะครับแล้วก็ใช้ ใช้ทัพพีนะครับซุย เอาพวกขิงเอาพวกกระเทียมออกนะครับ พยายามตักเศษออกให้หมดนะครับเพื่อที่ว่าลูกค้าทานเนี่ยก็จะได้ไม่สูญเสียอรรถรส ในการกิน พอเราตักเศษทั้งหมดออกหมดแล้วนะครับก็ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือซุยข้าวนะครับ หรือว่าคนข้าวนั่นเองนะครับ ใช้ทัพพีที่เรามีนะครับค่อยๆคน นะครับไม่ให้ข้าว มันเกาะตัว เป็นก้อนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ซุยเนี่ยข้าวมันจะเกาะตัวเป็นก้อนนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่ทำไม UncleNugget ถึงแนะนำให้ใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดีนะครับ เพราะว่าเวลาที่เขา อยู่ในหม้อนะครับข้าวจะเรียงสวยเป็นเม็ดนะครับเรียงเป็นเม็ดเป็นเม็ด นะครับ เวลาทานก็จะได้กลิ่นหอมจาก ใบเตยด้วยแล้วก็กลิ่นหอมจากตัวข้าวเองด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาข้าวมาอัดลงถ้วยนะครับ เพื่อเตรียมลงจาน นะครับ แล้วเราก็จะมาตัดแต่งนะครับตัวไก่ นะครับ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟนะครับ นี่ก็เพิ่มด้วย ตัวไก่นะครับที่เรา ต้มไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับตัวเนื้อไก่นะครับก็ แล้วแต่เพื่อนๆทุกท่านนะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วนะครับที่หนึ่งก็ใช้อยู่ที่ประมาณ แปดสิบนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กรัมต่อหนึ่งที่ นะครับ ก็จะ ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ หนึ่งอิ่มพอดี แนะนำให้ทุบเขาสักนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จัดเรียงลงจาน ต่อไปก็ตามด้วยแตงกวานะครับสักหน่อยหนึ่ง สำหรับสูตรนี้นะครับเราจะไม่ได้ใส่พวก กึ๋นไก่นะครับหรือว่าเลือดไก่นะครับก็จะเป็นแค่ข้าวมันไก่ ก็คือข้าวมันแล้วก็ไก่นะครับแค่นั้น ทีนี้ก็แต่งนิดนึงนะครับด้วยผักชี นะครับ เพื่อความน่ารับประทาน ครับเสิร์ฟ คู่กันกับซอสสูตรเด็ดของเรานะครับท่านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ข้าวมันไก่ นะครับ หวังว่าเพื่อนๆที่ดูตามนะครับก็ คงจะทำได้ไม่ยากนะครับเพราะสูตรนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ ก็สามารถทำรับประทาน เองก็ได้หรือจะทำไว้ขายก็ได้นะครับ วัตถุดิบก็มีไม่เยอะนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกใจกับ คลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ